โรงเรียนนาหนังพัฒนศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม การขับเคลื่อนแผนการยกระดับคุณภาพมาตรฐานการศึกษา ตามแนวทางการประเมินนานาชาติ PISA การขับเคลื่อนแผนการยกระดับคุณภาพมาตรฐานการศึกษา ตามแนวทางการประเมินนานาชาติ PISA ระดับสถานศึกษา สถานศึกษาได้จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการการดำเนินงาน ขับเคลื่อนแผนการยกระดับคุณภาพมาตรฐานการศึกษา ตามแนวทางการประเมินนานาชาติ PISA ระดับสถานศึกษา ได้จัดทำแผนปฏิบัติงาน PISA และวางแผนการขับเคลื่อนแผนการยกระดับคุณภาพมาตรฐานการศึกษา ตามแนวทางการประเมินนานาชาติ PISA มีการประชุมขยายผลการขับเคลื่อนแผนการยกระดับคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ตามแนวทางการประเมินนานาชาติ PISA ในระดับสถานศึกษา การนำนักเรียนและครูเข้าใช้งานระบบทดสอบ PISA ครูแกนนำได้นำนักเรียนเข้าใช้งานระบบทดสอบ PISA สไตล์ ทั้งนักเรียนกลุ่มเป้าหมายของโรงเรียน และนักเรียนที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายเข้าใช้งานระบบ PISA สไตล์ รวมถึงการนำครูเข้าใช้งานระบบ PISA สไตล์ด้วย รูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทางการประเมินนานาชาติ PISA ครูแกนนำนำชุดพัฒนาความฉลาดรู้ทั้ง 3 ด้าน ไปใช้กับนักเรียน ทั้งนักเรียนที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย และนักเรียนที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมาย ครูแกนนำนำชุดพัฒนาความฉลาดรู้ด้านการอ่านไปใช้กับนักเรียน ครูแกนนำนำชุดพัฒนาความฉลาดรู้ด้านคณิตศาสตร์ไปใช้กับนักเรียน ครูแกนนำนำชุดพัฒนาความฉลาดรู้ด้านวิทยาศาสตร์ไปใช้กับนักเรียน ขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศติดตามทุกท่าน ขอบคุณค่ะ